สบายดียามเช้าจ้า เช้าที่แสนสดใสและเงียบอีกจุมากค่ะ อ้าย มื้อนี้เธอก็สิมางานถอนค่ะบ่แม่นถอนหญ้าๆเด้ค่ะมีถอนต้นหอมพัน สิพาน้องต้นหอมไปเที่ยวตลาดอีกแล้วค่ะ ทุกวันนี้ไปเที่ยวทุกวันเลยค่ะ ไปค่ะ เริ่มค่ะ เริ่มได้จ้า ขึ้นบนแปลงเลยค่ะวันนี้ น้องต้นหอมไซส์มินิมากค่ะ เพราะว่าน้องเถาน้อยค่ะ น้องเถาน้อย น้องเถาน้อย น้องต้นหอม น้องเถาน้อย เดี๋ยวเราจะแก้มือในซีซั่นต่อไปนะคะ <laughs> ซีซั่นนี้พาเบิ่งน้องต้นหอมมินิค่ะ น้องต้นหอมบ้านใหญ่เป็นตักเทีย น้องต้นหอมไม่เติบโตเราก็ต้องพาน้องต้นหอมไปเที่ยวตลาดค่ะ ต้องพาพี่ตากล้องขยับตามค่ะก็สามารถสิไก่โพด พี่ต้อง พี่ตากล้องเดินมาได้ก็ต้องพาพี่ตากล้องเดินค่ะเพื่อพี่น้องเจ้าค่ะ พี่ตากล้องพี่ตากล้องของเธอเดินไม่ได้ค่ะ ขยับมาเลยค่ะพี่ตากล้อง ตากล้องค่ะขยับมาเลยค่ะ แต่อย่าหัวนะพี่น้อง แต่อย่าหัวให้ บ้านอื่นเมืองอื่นพี่ตากล้องเพิ่นย่างเลิศว่าซั่น บ้านนี้ต้องพาพี่ตากล้องย่างเอาค่ะ เนื่องจากช่อง <laughs> เนื่องจากช่องนี้การเติบโตยังไม่เท่าไหร่นะคะ รายได้ยังไม่เกิดก็เลยยังไม่มีพี่ตากล้องที่เดินได้ค่ะ สนับสนุนช่องนี้นะเด้อค่ะพี่น้อง เอ็นดูเมตตาปรานีช่องนี้นะเด้อจ้าโอ้ยขาดจ้ะ แน่นจังเลยอะค่ะ ถอนไม่ขึ้น <laughs> ถอนไม่ขึ้นแน่นจังเลยอะค่ะ แน่นแน่นนะคะ อ๋อ ต้นหอมไทยพัง เอา บักกี้หลอนหน่อยมึงเข้ามาได้จังใดไปดูนี่ เอาเจ๊บอกนี่ประมาณนี้จ้า เดี๋ยวบอกหน้ามาติดตามรับชมนะคะ เอาเธอสิพาไปเฮ็ดอิหยัง <laughs> ฝากติดตามช่องเธอในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า